อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสำหรับคลิปนี้นะขออนุญาตกระซิบนิดนึงนะเดี๋ยวพยายามจะทำให้เสียงมันดังขึ้นพอดีว่าวันนี้เนี่ยบังอ่ะอยากจะแบบว่าโชว์ฝีมือเว้ยการแบบว่าเป็นสามีที่ดีอะไรประมาณเนี้ย อยากแบบว่าทำอาหารรอให้คุณภรรยาตื่นมาคือตอนเนี้ยบังตื่นมาละหมาดใช่ไหมแต่ว่าลีนาเขาปวดท้องเมนตอนนี้เขาก็แบบว่ายังนอนขดตัวคุกคูอยู่อย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่บังเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นคุณสามีที่ดีนะลีนาเขาชอบกินพวกขนมปังเว้ยตอนเช้าวันนี้บังก็เลยจะทำแซนด์วิชให้กับลีนากิน
ก่อนอื่นก็มาดูขนมปังก่อนนะครับผมขนมปังเนี่ยต้องเอาแบบว่าตัดขอบเพราะว่าลีนาไม่ชอบกินขอบขนมปังอันนี้มีตาหาร้านด้วยสบายใจหยิบเลย ต่อมาก็จะไปดูเป็นพวกไส้หรือว่าใช้เป็นพวกโบโลน่าก็ได้ ตรงนี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับผมก็เอาเป็นโบโลน่าที่มันมีพริกแล้วกันนะ ตรงนี้มันมีตาหาร้านด้วย ก็เป็นโบโลน่าที่ทำจากพืชนะนี่เดี๋ยวมีให้ดูเห็นไหมมีตาหาร้านด้วย ก็เอาเป็นโบโลน่าอันนี้เลยแล้วกันจะได้มีแบบว่ารสสัมผัสเผ็ดๆหน่อย
เอาวันนี้ก่อนอื่นเนื่องจากว่ามาทำให้ลีนากินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบังอยากจะบอกว่าไม่ได้คาดหวังหน้าตามันนะมีดก็ไม่มีคือแบบแซนด์วิชมันจะต้องแบบว่าผ่าอย่างนี้ใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่มีมีดด้วยเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องแกะแบบนี้เนาะ <laughs> เริ่มสงสารลีนาแล้วจะได้กินดีไหมวะเนี่ย ทำไมมันไม่เท่ากัน ก็ถือว่าสวยอยู่นะตอนนี้เราก็ได้ขนมปังที่จะโปะให้ลีนากินแล้วนะครับที่จะทำเป็นแซนด์วิชให้ลีนากินแล้วนะน้ำแซนด์วิชที่จะใช้ทานะครับผมก็จะเป็นน้ำแซนด์วิชของแบรนด์ HilWah นะครับนี่น้ำแซนด์วิชอันนี้นะมันจะเป็นน้ำแซนด์วิชสูตรโบราณเว้ยมันจะไม่ใส่นมข้นไม่ใส่มายองเนสแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยสามารถเก็บได้นานแบบว่า1เดือนเลยโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น อันนี้มันต้องใส่เยอะประมาณไหนวะประมาณนี้มั้งได้ไหม น่าจะได้แหละ ต้องใส่เยอะๆลีนาน่าจะชอบ มันต้องใส่ฝั่งเดียวหรือว่าสองฝั่งวะเนี่ยไส้เยอะๆน่าจะดีเนาะ ใส่ทุกฝั่งแล้วกันปกติเวลาเราไปกินเราก็แบบเฮ้ยอยากได้ไส้เยอะๆอันนี้ก็คือใส่ไส้แบบตามใจชอบเลยตามอัตภาพใส่แบบตามความต้องการของเราเลยเราอยากได้แบบไหนใส่ยังไงใส่แบบไหนเอาประมาณนี้ก็พอนะ น่าจะพอไหมวะ น่าจะพอแหละต่อไปมีน้ำแล้วนะครับผมก็จะต้องมีตัวไก่หยองนี่ไก่หยองก็จะเป็นแบรนด์ HilWah เหมือนกันนะครับอันนี้หลังจากเราทาไปแล้วเราก็เทไก่หยองเนี่ยใส่เป็นอย่างนี้นี่ใส่แบบนี้เลยนะลีนาชอบกินไก่หยองยายคนนี้ชอบกินทุกอย่างไม่ว่าอะไรคือชอบกินหมดเลยเนี่ย ไก่หยอง เรียบร้อยแล้วไก่หยองเสร็จต่อไปก็โบโรน่าโปะไป นี่คือแบบว่าดีสุดอะน่าจะได้รางวัลแบบสามีแห่งชาติอะไรประมาณนี้เลยเนี่ย อะตึ๊บปะตา ป๊าบหน้าตาแซนด์วิชที่เราจะให้ลีนากินก็ได้แล้วนะครับผมเป็นไงนี่ทำมาแบบว่าด้วยกับความรักด้วยกับหัวใจเลยอะเอ้ยมันน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ลีนามันจะกินเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวเราลองทำกินเองอันนึงก่อนแล้วกันนะ นี่ข้อดีของแบบว่าการที่เราแบบว่าซื้อเครื่องอะไรแบบเนี้ยมาทำเองอ่ะมันคือเราสามารถแบบว่า DIY ได้เลยเว้ยเราจะอยากกินแบบไหนอยากจะได้ยังไงกินไส้เยอะหรือว่าไส้น้อยอันนี้คือแบบฝีมือการ DIY โหความสามารถขนาดนี้นี่บังสามารถเป็นแบบว่า food stylist ได้เลยเนี่ย หมับเข้าให้ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติกินไปแล้วมันไม่อร่อยนะก็ไม่อยากให้ลีนากินแต่ถ้าอร่อยก็เดี๋ยวไปปลุกลีนาขึ้นมากิน ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปปลุกลีนามากินเลยน้ำสลัดอร่อยมาก ตัว
อืมอืม
ตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปถ่ายงานรีวิวอีก
ตัวกินไปก่อนเลยเหลือไว้ให้เขาด้วยอยากกินกุ้งนะ
<laughs> ลืมอะไร นี่ตื่น
อืม
กำลังฝันอะไรอยู่เนี่ยตื่น นี่เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ตามมาตามมาตามมานี่จะให้ดูนี่นี่ นี่เอ้ยหยุดเดี๋ยวเข้ากล้องตัวยังไม่ได้ใส่ผ้าคลุมหัว ที่ตัวเห็นอยู่นี่คือแซนด์วิชที่เขาแบบว่าควักหัวใจออกมาทำให้ตัวเลย
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ดินี่เขาลองกินแล้วนี่เมื่อกี้เขาแบบว่าลองกล้องแล้วเผื่อแบบว่ามันกินไม่ได้ไม่อร่อยนี่เขาลองก่อนแล้วเนี่ย ตัวจะไปล้างหน้าก่อนหรือว่าจะถ่ายก่อนถ้าถ่ายก่อนไปใส่ตะละกง
ใช่
<laughs> มันเห็นแกกินเว้ย มาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ อัสลามไม่กุ้มดิ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
<laughs> ตาลอย
หน้ายังสดอ่ะ
<laughs> นี่อันนี้คือแซนด์วิชที่เขาทำให้ตัวกินเว้ยนี่เมื่อกี้โชว์ไปแล้วเห็นปะนี่ไส้แบบเขาเลือกให้ตัวแบบว่าจุกๆเลย
อืม ตื่นเลยอ่ะ
อะไรนะ
ตื่นเลย
อะ
ตื่นเลย
ตื่นเลยอ๋อ อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวพูดเอาใจไปเนี่ย อันนี้เป็นแบบฝีมือเขาครั้งแรกเลยนะเว้ย ตัวเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้กินแบบว่าฝีมือเขาเนี่ยปกตินี่ไม่มีใครเคยได้ลิ้มลองฝีมือเขาเนี่ย
อืมอร่อยอร่อย อืมตอนทำเก่งอ่ะ
ก็ต้องเก่งอยู่แล้วแหละของมันสำเร็จรูป <laughs> หน้าที่เขานะคือไปซื้อไอ้นี่มาเว้ยโบโลน่าแล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวขนมปังที่เหลือก็คืออันเนี้ยที่นี้เขาส่งมาให้เราลองกินน่ะก็ถือว่าภารกิจในครั้งนี้ก็คือสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมดูจากสีหน้าแล้วก็ความฟินของลีนานี่ก็คือแบบอร่อย เป็นอาหารครั้งแรกฝีมือบังนะที่ลีนาได้กินส่วนถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะลองซื้อไปทำหรือว่าลองซื้อไปกิน หรือว่าจะสั่งไปเพื่อขายก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวบังเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าใครอยากกินแบบว่าสำเร็จรูป นี่เขาก็มีขายแบบว่าสำเร็จรูปด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องปริมาณหรือว่าเรื่องขนาดอะถ้าเป็นแบบว่าแบบนี้ก็คือบางคนก็แบบอุ้ยมันใหญ่เกินไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น นี่เขาก็มีแบบว่าไซส์เล็กๆไซส์ mini mini พกไปไหนก็ได้กินที่ไหนก็ได้ขายด้วยนะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนนะครับผมไปหาดูแล้วก็ไปหาสอบถามกันเอาเองนะ เดี๋ยวผมเนี่ยทำการทิ้งลิงก์ไลน์สอบถามไว้ให้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ก็ขอกินบ้างดิ
อืม
<laughs> กินคนเดียวเลย